ถือว่าสำเร็จแล้วเออความผิดมันสำเร็จแล้ว เออมันไม่เกี่ยวกับไปวัดค่าแอลกอฮอล์มันไม่เกี่ยว เอออย่าไปแถไถเหมือนศรีธนญชัย <laughs> เออแค่เอาพูดง่ายๆอ่ะ นะมันมีประวัติอยู่มันมีมันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่คือเขานั่งดื่มอ่ะนะครับนั่งดื่มอยู่หลังรถนะไปซื้อข้างในร้านสะดวกซื้อแล้วออกมานั่งดื่มหลังรถน่ะเขาไม่ได้ไปเช็คแอลกอฮอล์คุณได้หรือเปล่าเออคุณถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมอันนู้นไม่ไม่เกี่ยวเลยเขาจับเลยเขาเอาไปปรับเลยนะครับเพราะอะไรก็คุณนั่งดื่มอยู่ในรถ อ่ามันก็บอกบ่งบอกว่าคุณดื่มเสร็จ เดี๋ยวคุณก็ขับรถต่อ <laughs> เออเขาเข้าใจได้แบบนั้นนะครับเขาเข้าใจเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง อาไปวัดค่าของแอลกอฮอล์ในนิทานเรื่องนี้มันไม่เกี่ยว เออมันเกี่ยวแล้วคุณดื่มหรือเปล่าแค่นั้นเองคุณดื่มอึกเดียวก็คือว่าสำเร็จแล้ว อ่ะ อึกเดียวก็สำเร็จแล้วไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น นะ กฎหมายเขาบังคับเห็นไหมที่เขาจับกันนะเขาไม่ได้ไปวัดแอลกอฮอล์ว่าอ่านู่นนี่นั่นนะไม่เกี่ยวนะ เขาไม่ได้ไปวัดนะเพราะว่าคุณไม่ได้ขับรถอยู่คุณจอดอยู่เนี่ยคุณนั่งดื่มคุณกระดกนะ มันก็ไม่เกี่ยว <laughs> ก็ถือว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้ว เอฟ ซี เออนะ เขาไม่ได้สนใจแล้วแอลกอฮอล์ถึงหรือไม่เนี่ยอย่าไปอ้างว่าโอ้โหดื่มวันละนิดนะโอ้โหทำให้เพิ่มสุขภาพนู่นนี่นั่นน่ะ ไม่เกี่ยว เออมันเกี่ยวถ้าคุณดื่มข้างนอกเขาไม่ได้ว่านี่นะเออคุณก็ดื่มไปคุณอยากดื่มคลายเครียดก็ไม่ว่ากันแต่นี่คุณจะไปดื่มในรถมันไม่ใช่ไง เอออึกเดียวก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เกี่ยวถือว่าคุณดื่มแอลกอฮอล์ในรถ นะแล้วคุณก็อยู่ในตำแหน่งอ่าคนขับ นี่แหละนะครับตรงนี้ เออเพราะว่าคุณดื่มเสร็จแล้วจะดื่มมากดื่มน้อยก็ไม่เกี่ยวเออเขาไม่ได้ไปวัดตรงนั้นแล้วเขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถ มันมีอยู่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของแอลกอฮอล์อยู่แล้วขวดนะนะครับมันอาจจะไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นแอลกอฮอล์เขาห้ามแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ไม่จำกัดประเภท โอ้โหมันบอกไม่ท้าเลยไป จ้างท้าให้ไปฟ้องเลยรับรองไม่มีผิดนะโอ้ออกมาปกป้องกันใหญ่โอ้ ถ้ายกเว้นถ้ามีข้อยกเว้นได้นะ เอฟ ซี นะครับมันก็จะเป็นอ้างแบบศรีธนญชัยไปทั่ว เออ นะเอาไปผสมกันนะครับเอาไป mix เอาไปผสมกันทำให้มันเจือจางมันก็ไม่เกี่ยวขอให้มีแอลกอฮอล์ในนั้นก็พอแล้วถือว่าผิดแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าในรูปลักษณะไหน เขาพูดบอกว่า เขาไม่ได้บอกว่าห้ามดื่มเบียร์ห้ามดื่มเหล้าในรถเขาไม่ได้บอกแบบนั้นเขาบอกว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งที่มันมีโอกาสมึนเมาได้เขาพูดอย่างนี้เขาไม่ได้บอกว่ามัน อ่าในนั้นมันมีไอ้เปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์มากน้อยเท่าไหร่เขาไม่สนใจ นะเขาสนใจด้วยในนั้นน่ะในเครื่องดื่มคุณมันมีแอลกอฮอล์หรือไม่มันมีอยู่แล้ว มันก็ผิดสิ <laughs> มันพยายามออกมาปกป้องยิ่งแม่นอกไส้นี่ปกป้องอย่างสุดๆเลยนะครับ ว่าดื่มวันละนิดแล้วจิตแจ่มใสดื่มแล้วมันทำให้ทำสุขภาพดีนู่นนั่นอันนั้นคุณก็นั่งดื่มที่บ้านไปดิมันไม่ได้มีปัญหาเลยนะ เออ ดื่มให้ฟันเฟินเหลืองไปเลยก็ได้เขาไม่ได้ว่า เออแต่ อย่าไปดื่มในรถเขาห้าม นะ มันไม่เกี่ยวอึกเดียวหรือสองอึกนะถือว่าความผิดมันสำเร็จ เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยดื่มอึกเดียวได้นะกฎหมายมันบอกไหมว่าห้ามดื่มอึกเดียวก็นะห้ามดื่มสิบอึกนะ บอกไหมว่าห้ามดื่มเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกไว้เขาบอกว่าห้ามดื่มเขาพูดแค่นี้ในกฎหมายก็บอกว่าห้ามดื่มแอล ไอสารอะไรก็แล้วแต่เครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแอลกอฮอล์นะครับเขาไม่ได้ระบุว่าเหล้านะต้องเป็นเหล้านะห้ามดื่มเหล้าในรถเขาไม่ได้บอกงั้นห้ามดื่มเบียร์ในรถเขาก็ไม่ได้บอกแบบนั้น เขาบอกว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถ เห็นไหมแค่นี้ แล้วอันนั้นมันมีแอลกอฮอล์ไหมล่ะไม่ว่าจะจอดหรือจะขับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว <laughs> โดนกระทั่ง คนขับคนคนในรถโดนหมด นะบอกได้เลยโดนหมด นี่แหละ เอฟ ซี นะครับอย่าไปแถเลยนะแอดบอกเลยไอ้พวกที่ออกมาปกป้องอ่ะ ฟ้องไปเลยผมจะดูซิว่านะไอ้ตรงอะไรนะ เครื่องดื่มเนี่ยมันจะผิดกฎหมายได้ยังไงนะเออเขาอย่าลืมนะมันอย่าลืมว่ามันมีกฎแอลกอฮอล์ ถ้าไปดื่มน้ำอัดลมมันจะมีปัญหาอะไรถูกไหมใครเขาจะไปว่าดื่ม อะไรอ่ะ เอ่อ ดื่มสุดาอ่ะดื่มได้สิสุดามีปัญหาอะไรแต่คุณอย่าไปผสมกันแล้วกันดื่มสุดาเพียวๆไปก็ดื่มไม่มีปัญหาในนั้นมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่เป็นไร แต่อันนี้ดันมันมีแอลกอฮอล์ เขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถเขากลัวจะไปเมา หรืออาจจะเปิดเพลงเอาง่ายๆแค่เปิดเพลงน่ะเปิดเพลงเสียงดังๆเนี่ยอันนี้ก็ผิดแล้ว ใช่ครับผมมันมี ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคุณดวงใจอันนั้นถือว่าผิดไหมล่ะถามว่ามันผิดอยู่แล้ว <laughs> พี่ มันไม่เกี่ยวแล้วว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะต้องอยู่ในร่างกายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยว ถือว่าคุณดื่มแอลกอฮอล์แล้วกันเขาคิดแค่นั้น อืม คนที่คนที่พูดง่ายๆคนที่เมามันก็เมาได้อยู่แล้ว หลัวบ้าน <laughs> เหรอ พูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ มันมีเคสตัวอย่างมาแล้ว อ่ามีเคสตัวอย่างมาแล้วเขาไปซื้ออ่าเบียร์มานะไม่รู้กี่กระป๋องแล้วซื้อเบียร์มาแล้วก็มานั่งกินหลังรถ โดนจับอ่ะโดนไปปรับอ่ะ เขาบอกว่าห้ามดื่มในรถ หลังกระบะก็ไม่ได้เปิดท้ายกระบะแล้วก็นั่งดื่มกันเออรถจอดอยู่นะ ยังเรียกไปปรับเลยอ่ะคิดดูสิมันไม่เกี่ยวเขาบอกว่าห้ามดื่มของมึนเมานะหรือห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถเขาพูดแค่นี้เขาไม่ได้บอกว่าต้องดื่มอึกดื่มสิบอึกนะเออดื่มไปขวดนึงนะสองขวดนะเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเขาพูดว่ามันมีแอลกอฮอล์มีสารคือทำให้มันมึนเมาได้จะน้อยจะมากก็คือมันเป็นสารเป็นสิ่งมึนเมาอยู่แล้ว มันชัดเจนไหมล่ะอึกเดียวก็ไม่เกี่ยว โอ้มันคิดได้ยังไงวะเนี่ยมันพยายามจะแถครับบอกไปฟ้องเลยจะดูสิว่าเออจะผิดตรงไหนอ้าวแล้วกฎหมายจะมีไว้ทำไมวะเนี่ย เออ มามันไม่เกี่ยวกับรถจอดรถวิ่งนะคุณจนานาแอดบอกเลยเลยมันไม่เกี่ยวเลย <laughs> มันไม่เกี่ยว โดนมาแล้ว โดนมาแล้วคนที่จอดอยู่ข้างเซลข้างไม่ใช่ข้างร้านสะดวกซื้อ พอเข้าไปซื้อแล้วก็มานั่งนั่งนะนะพวก เจ้าหน้าที่เขาขับรถมา มอไซค์เขามาเรียกไปปรับซะเออฐานะที่เขาก็ยังบอกว่า เอ้าเขาผิดอะไรเขาจอดอยู่เขานั่งอยู่หลังกระบะเขาไม่ได้ขับ <laughs> เห็นไหมเขายังพูดเขายังงงเลยว่าโดนปรับไปได้ยังไงเอ้ากฎหมายเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวนะก็โดนไปแล้ว จอดหรือขับก็ไม่เกี่ยวถ้าคุณกระดกกันก็ถือว่าผิดอึกเดียวก็ได้ พอเพียงแล้วอึกเดียวอ่ะก็เสียวได้ เออ อันนี้มันก็สำเร็จแล้วดันไปถ่ายรูปนะลงโซเชียลนะนะเออมันก็จบสินะ แหมจะไปพูดกันนะครับ ใช่ครับผมคุณแอดลักนะครับเขาก็เถียงแบบว่าว่า เขาจะบอกว่ามันไม่ถึงอ่าห้าสิบนะเออ ห้าสิบแอลกอฮอล์เขาบอกว่าไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาว่างั้นอึกเดียวอ้าวไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ระบุว่าอึกเดียวก็ห้ามดื่มในรถมันจะไปเถียงเพื่ออะไรนะ จะไปถามหาความรู้ให้ชัดเจนนะ ก็เขาบอกแล้วไง อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะมันเป็นนะ เอฟ ซี นะอันนั้นน่ะมันเป็นคืออะไร มันเป็นแอลกอฮอล์ถูกไหมล่ะมันมีแอลกอฮอล์นะอ่าเครื่องดื่มมันมีแอลกอฮอล์เขาก็บอกเขาเขาระบุอยู่เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ย ห้ามดื่มเหล้านะ ห้ามดื่มเบียร์นะอย่างอื่นมันมีแอลกอฮอล์ก็ดื่มได้ดื่มไม่ได้ครับ ถ้ามันมีสิ่งไหนสิ่งหนึ่งนะ แอดไม่รู้ว่าข้าวหมากเนี่ยนะ นางมาลายนะ เออแอดไม่รู้ว่าข้าวหมากเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์หรือเปล่าเป็นเป็นขี้เหล้าคล้ายๆขี้เหล้านะแอลกอฮอล์ที่เขาทับใส่ไอ้ถุง ถุงไอ้เนี่ยนะ เอ่อไอ้ใบกล้วยใบตองอ่ะ ข้าวหมากอ่ะแอดว่ามันกลิ่นรสชาติมันคล้ายๆอ่าขี้เหล้านะแต่แอดไม่รู้มันเมาเปล่าเอออันเนี้ยโดนจับหรือเปล่าแอดไม่รู้นะ แต่ไอ้พวกเนี้ยแน่นอน เอฟ ซี นะมันไม่ผิดกฎหมายได้ไงถ้าดื่มไปมันก็เมาดื่มไปเยอะๆมันก็เมามันไม่เกี่ยวนะ เออ มาขับรถนะครับ คือพูดง่ายๆอ่ะ เอฟ ซี แอดบอกเลยพูดง่ายๆว่าเรื่องเนี้ยนะครับเรื่องเนี้ยชัดๆเลยก็คือว่า อันเนี้ยมันมีแค่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถูกไหมในนั้นเขาก็บอกอยู่มันมีแอลกอฮอล์ เขาก็บอกแค่ว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถ เขาไม่ระบุอ่าไม่ระบุว่า อ่าไอ้ที่ดื่มน่ะมันเป็นยี่ห้ออะไรหรือมันเป็นอะไรเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่ามันมีแอลกอฮอล์ก็คือจบ นั่งดื่มกันอ่ะ อ่าถ้าดื่มกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีอาการมึนเมาแต่อาจจะไม่ได้เมามากแต่มันเมาแน่มันมีเมาอยู่แล้วเอ๊ะนะสปายทำไมผู้หญิงก็ชอบนะมันกินง่าย มันกินง่าย ถูกต้องนะครับ มันอย่างนั้นอยู่แล้วก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถเขาก็พูดอยู่แล้วอย่าลืมนะแอลกอฮอล์ไอไอไอ ไอไอชื่อว่าไอตัวเนี้ยไอเครื่องดื่มตัวเนี้ย มันมันมีรส คือมันมีอ่าฤทธิ์นะครับออกการที่ว่าพูดง่ายๆว่ามันกดประสาทได้ มันคล้ายๆเหล้าเลยนะมันมีการเมาอยู่แล้วเพราะอะไรอ่ะ หรือเวลาแอดลองดูนะไม่ใช่แอดไม่เคยนะแอดก็ลองดู มันกินดีแล้วมันกินไปแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า มันคุยมันเว้ยมันไม่เหมือนอารมณ์ถ้าน้ำอารมณ์ถ้าเรากินเยอะๆมันจะท้องอืดถูกไหมมันมีแก๊สมันมีการกดดันมากมันมีการดันในกระเพาะมันมีแก๊สแต่ไอตัวเนี้ยกินไปเยอะๆเนี่ยเฮ้ยมันคุยมันเว้ย <laughs> มันคุยมันว่ามันมันมีแอลกอฮอล์มันเลยคุยไงเออมันมันทำให้ เมาไหมถามว่าเมามีมันมีอยู่แล้วคำว่าเมาเพราะมันมีแอลกอฮอล์ เขาไม่ได้ระบุว่ามันจะเป็นยี่ห้อไหนหรืออะไรนะเออใน สถานะของมันคืออะไรแต่มันมีแอลกอฮอล์คือเขาห้าม นะ ถูกต้องนะครับ มันยังออกมาออกมาท้าทายนะครับออกมาท้าทายว่าไปฟ้องเลยไปฟ้องเลย ก็ให้มันรู้ไปว่า อ่าดื่มไอ้ ไอ้ตรงนี้น่ะมันเป็น มันมีความผิดมันว่างั้นเอ้า <laughs> มันก็ไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยวว่าเอ่อไอ้ตรงนี้มันมีแอลกอฮอล์ต้องถามว่ามันมีไหมถ้ามีคุณก็ผิดอ่ะสั้นๆกฎหมายมันออกมาแบบนั้นอยู่แล้ว มันจะกี่เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เกี่ยว แต่มันมีแอลกอฮอล์คุณก็ผิด ชัดเจน <laughs> ฮะ มันชัดเจนอยู่แล้ว เออแล้วยิ่ง เอ่อแม่ทิ้งต่างออกมานะครับ แม่จิ้งต่างน่ะ ออกมาบอกว่าโอ้ยเขาดื่มเพื่อคุณเพื่อสุขภาพนะดื่มวันละนิดนะมันทำให้สุขภาพดีเขาไม่เกี่ยวกับสุขภาพ <laughs> มันจะไปแถไปทำไมนะมันไม่เกี่ยวกับสุขภาพ ไอ้ตรงนี้ก็ห้ามดื่มอ่าในรถแค่นั้นเองนะครับเขาห้ามคุณไปดื่มข้างนอกเขาไม่ได้ว่านี่ นะ เขาเส้นใหญ่ไม่กลัวไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนอ่ะแต่เอาพูดง่ายๆนะ ถ้า ขานี้เขาไม่มีความผิดเนี่ย กฎหมายก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะ เอฟ ซี นะเอสบอกได้เลยกฎหมายจะเอาไว้ทำไม กฎหมายออกมาเพื่ออะไรปกป้องคนผิดเหรอ มันใช่หรือไม่แอดบอกแค่นี้มันใช่หรือไม่กฎหมายออกมาปกป้องคนผิดอ่ะ นะ มันใช่ที่ไหน <laughs> เอฟ ซี โอ้ยแถไปข้างๆกูคูนี่สี่ข้างนี่โคตรถลอกหมดเลยเอาพูดง่ายๆนะสี่ข้างอย่างถลอกแถไปได้ยังไง ไปท้าทายให้เขาไปฟ้องเออ นะ ถูกต้องเขาแจ้งจำนวนอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเขาแจ้งจำนวนอยู่แล้วนะมันชัดเจนอยู่แล้ว เออมันมีแอลกอฮอล์มันมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่นะ มันอาจจะมีแค่สี่ห้าหกเปอร์เซ็นต์มันก็ถือว่ามีไหมล่ะมันก็มีสิ เขาก็บอกแล้วห้าม <laughs> ห้ามห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถ ไม่ได้เขาไม่ได้ระบุว่ามันต้องเป็นเหล้าเป็นเบียร์นะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแอลกอฮอล์นะเขาก็ห้าม แต่พวกนี้มันยังแถนะเออ นะ อ่า แม่ทิ้งต่างมันก็บอกว่า อ่าลูกเขาเนี่ยผิดเพราะผิดตรงไหนรู้เปล่านะที่เขาไม่ชอบใจคือผิดตรงไหน ผิดที่เขาเนี่ย ไปโพสต์ไงเออถ่ายรูปแล้วไปโพสต์ไง <laughs> ผิดตรงนั้น อ้าวแล้วดื่มไม่ผิดเหรอมันผิดอยู่แล้วอย่าไปโพสต์น่ะ พวกนั้นจะเอาไปเล่นกันเขาบอกงั้นห้ามไปโพสต์นะเออถ่ายรูปแล้วไปโพสต์นี่ละผิด เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับโพสต์คุณไปโพสต์อย่างอื่นที่คุณจะมาโพสต์แบบนี้ เออถ้าโพสต์เอารูปแบบนี้มาโพสต์เนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว